สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็จะนำสูตรของวันนี้นะคะ มาให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งสูตรนี้ เป็นสูตรรูดสิบเก้าประตูนะคะ รูดสิบเก้าประตูนะคะ เล่นได้ทุกห้องนะคะ สูตรนี้แต่ ผลรางวัลหรือผลผลออกนะคะ ที่แอนนำมาก็คือจะเป็นห้องลุงเศรษฐีนะคะ ถ้าใครอยากได้อ่า ห้องนะคะ ก็ ถามเข้ามาเดี๋ยวแอดจะส่งให้นะคะ โอเค อ่า เป็น ซุปเปอร์ห้านาทีนะคะ ซึ่งในหนึ่งวันจะมีอยู่สองร้อยหกสิบห้ารอบนะคะ อันนี้เป็นสูตรรูดสิบเก้าประตูนะคะ ซึ่งสูตรแอด วันนี้ก็คือ นำ สิบบนบวก บวกกันนะคะ สิบบนบวกหน่วยบนนะคะ แค่นี้เองนะคะ สูตรมีแค่นี้นะคะ นี่ อ่ะ เรามาลอง เล่นดูก่อนนะคะ ซึ่งแล้วแต่ใคร อ่า แล้วแต่ใครจะเล่นนะคะ จะเล่นหนึ่งบาท สองบาท สามบาท สี่บาท แล้วแต่ทุนเราเลยค่ะ งบน้อยก็เล่นได้นะคะ อ่ะ เอาเริ่มกันเลยนะคะ รอบหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ หารอบหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นำสอง บวกกับสามนะคะ อ่า เดี๋ยวเขียนให้นะคะ สิบบน บวก หน่วยบนนะคะ อ่ะ สิบบนบวกหน่วยบนนะคะ นี่นะคะ ได้เท่า ได้เท่ากับ สองบวกสามเท่ากับห้านะคะ เราได้ห้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็นับเพิ่มเป็นห้าแล้วก็หกอย่างนี้นะคะ นับเพิ่มหนึ่งแต้มนะคะ แล้วก็ นับเพิ่ม หนึ่งแต้ม อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็นำไปรูดสิบเก้าประตูนะคะ ผลที่เราได้แล้วก็นำไปรูดสิบเก้าประตูนะคะ นี่ค่ะ รูดบนล่างนะคะ บนล่างนะคะ อ่า ผลรอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ผลออกสี่แปดหนึ่งหกแปดนะคะ เรามีห้ากับหกในนี้ไหมคะ มีหกนะคะ นี่ หกนี่นะคะ หกเข้าไปหนึ่งเด้ง ถ้าอ่ะ แอดจะยกตัวอย่างเล่นหนึ่งบาทให้ดูก่อนนะคะ ถ้าเล่นหนึ่งบาทอย่างเงี้ย ทุนเราจะอยู่ที่หนึ่งรอบสองตัวนี้อยู่ที่เจ็ดสิบหกบาทนะคะ ถ้าเราเล่นหนึ่งบาทในสูตรนี้นะคะ จะทุนของเราอยู่ที่เจ็ดสิบหกบาท ถ้าเราเข้าหนึ่งตัวอย่างนี้ เราจะได้เก้าสิบบาทนะคะ ซึ่งกำไรเราอยู่ที่สิบสี่บาทนะคะ ถ้าเล่นหนึ่งบาทนะ ถ้าเข้าหนึ่งตัวได้สิบสี่บาท อ่ะ อย่างนี้ก่อนนะคะ อันนี้คือทุนหนึ่งบาทก่อนนะคะ สำหรับคนงบน้อยนะคะ อ่ะ รอบต่อไปค่ะแปดบวกหนึ่งอย่างนี้นะคะ แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าอย่างนี้นะคะแล้วก็ยกเก้ามานับเพิ่มหนึ่งเป็นเก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ เก้าแล้วก็ศูนย์อย่างนี้นะคะอ่ะเรามาดูรอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ ผลออกสามสองสามศูนย์เก้าอย่างนี้นะคะที่เรารูดไปนะคะรูดสิบเก้าประตูไปคือรูดเก้ากับศูนย์มีไหมคะเก้ากับศูนย์นี่นะคะ เราจะดูแค่อ่า หลักสิบบน หลักหน่วยบนนะคะแล้วก็หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างแค่นี้นะคะตรงนี้มันจะเป็นเล่นวิ่งนะคะ เล่นวิ่งนะคะ เราจะดูแค่สี่ตัวหลังอย่างนี้นะคะเก้าศูนย์เรามีนะคะนี่เก้าศูนย์ นี่จะยกตัวอย่างให้ดูนี่เข้าสองเด้งอย่างนี้นะคะเข้าสองเด้งเท่ากับ เด้งละเก้าสิบบาทก็จะได้ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบเราเล่นไปเจ็ดสิบหกบาทใช่ไหมมันจะอยู่อ่ามันจะได้กำไรอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่บาทต่อรอบอย่างนี้นะคะหนึ่งร้อยสี่บาทต่อรอบถ้ามันเด้งสองอย่างนี้นะ อ่าจะได้ร้อยสี่บาทอย่างนี้ค่ะ อ่าต่อไปทำเหมือนเดิมนะคะ สองบวกสามนะคะ สิบบนบวกหน่วยบนเท่ากับห้านะคะแล้วก็ยกห้าไปนับเพิ่มหนึ่งก็เป็นห้าหกอย่างนี้นะคะเข้าใจไหมคะ อ่าถ้าใครดูไม่ทันยังไงก็ กอกลับไปดูนะคะ แอดจะพยายามพูดให้เข้าใจมากที่สุดนะคะ มันสูตรง่ายๆทุกคนน่าจะเข้าใจง่ายอยู่หรอกอ่ะ ได้ห้ากับหกนี้นะคะแล้วก็นำห้ากับหกไปรูดเนาะอ่ะรอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองผลออกห้าสี่หกเก้าสองนะคะเรารูดห้ากับหกไป หกเข้านะคะนี่ค่ะหกเข้าอันนี้ห้าจะเป็นเข้าวิ่งนะคะอ่ะอ่ะเข้ากับเข้าวิ่งแล้วกันอ่ะอย่างนี้ แต่ว่าเราจะเล่นแค่รูดสิบเก้าประตูนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปนับตัวข้างหน้านะคะรูดสิบเก้าประตูเราก็ดูแค่ด้านหลังพอก็หกเข้านะคะเข้าหนึ่งเด้งก็สิบสี่บาท อย่างนี้นะคะ อ่ะ รอบต่อไปทำเหมือนเดิมค่ะสี่บวกหกเท่ากับสิบอย่างนี้นะคะถ้าได้เลขสองตัวอย่างนี้เราจะเอาตัวด้านหลังนะคะคือเลขศูนย์นะคะนับเพิ่มไปหนึ่งอย่างนี้นะคะ อ่ะ ได้ศูนย์กับหนึ่งก็นำไปรูดเนาะอ่ารอบที่หนึ่ง สอง สามรอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะคะผลออกสี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปดอย่างนี้นะคะเรารูดศูนย์กับหนึ่งไปนี่นะคะเข้าสองเด้งเหมือนเดิมค่ะถ้าเข้าสองเด้งอย่างนี้เราก็บวกไปเลยค่ะหนึ่งร้อยสี่บาทนี่คือเราเล่นทุนอ่ะเล่นหนึ่งบาททุนเราอยู่ที่เจ็ดสิบหกบาทนะคะต่อรอบที่เราเล่นต่อรอบนะคะถ้าใครมีทุนหนาหน่อยก็อ่ะเล่นสองบาทสามบาทสี่บาทก็มันก็จะเพิ่มไปนะคะจะถ้าสองบาทก็จะเป็นยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสองบาทเด้งมาสองอย่างงี้ก็จะได้สองร้อยแปดบาทอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ทุน เพื่อนๆนะคะว่าใครจะเล่นครั้งละเท่าไหร่นะคะแต่ในทุกครั้งที่จะเล่นก็ต้องเทสสูตรก่อนไม่ใช่แบบว่าเออไม่เข้ามาสามรอบรอบที่สี่ก็จะเล่นต่อรอบที่ห้าเล่นต่อคือแบบนั้นไม่ได้นะคะแบบนั้นก็คือมันจะดูดเราไปเลยนะคะเราต้องเปลี่ยนสูตรหาสูตรที่มันเข้ากับ วันนั้นๆสูตรมันเดินยังไงแล้วก็อ่ะสมมติว่าเราจะไป test ดูเนาะแล้วก็หนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยสมมติมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ไป test ดูว่าเออเข้ามาอย่างเงี้ยเออรอบต่อไปค่อยเล่นอะไรเงี้ยค่ะ นี้นะคะสี่ บวกศูนย์อย่างนี้นะคะ ทำเหมือนเดิมสี่บวกศูนย์นะคะเท่ากับ สี่อย่างนี้นะคะสี่แล้วก็ลากไปนะคะอ่า ไม่ใช่ลากนะคะสี่แล้วก็ห้าอย่างนี้นะคะ เรามาต่อนะคะเมื่อกี้ มีคนมานะคะอ่ะ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่นะคะ สี่นับเพิ่มหนึ่งก็เป็นสี่ห้าอย่างนี้นะคะสี่ห้าแบบนี้ปุ๊บก็มาดูนะคะ รอบที่หนึ่งสองสี่นะคะผลออกแปดสามศูนย์สี่หนึ่งเรารูดสี่ไปนะคะสี่กับห้าไปสี่เข้านะคะมีสี่อยู่นะคะก็เข้าไปหนึ่งเด้งสิบสี่บาทอย่างนี้นะคะ ทำต่อไปค่ะ สามบวกศูนย์เท่ากับ สาม สามนับเพิ่มหนึ่งเป็นสี่อย่างนี้นะคะอ่าแล้วก็มาดูที่รอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่าผลออกเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าเก้าเรารูดสามกับสี่ไม่มีนะคะรอบนี้เราจะลบเจ็ดสิบหกบาทนะคะอันนี้คือลบนะเพราะว่าเราไม่ได้อ่ะรอบถัดไป เทสอีกนะคะ อ่ารอบถัดไป ทำเหมือนเดิมนะคะเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะคะเหมือนเอาอันนี้ไปบวกหนึ่งคงที่แล้วก็เจ็ด แปดอย่างเงี้ย จริงๆถ้าสูตรใครอยากแบบจำง่ายๆก็คือสิบบนบวกหน่วยบนบวกหนึ่งอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าทำอย่างนั้นมันก็จะงงไปอีกอะค่ะก็จะเป็นเอามาบวกกันแล้วบวกหนึ่งไปเลยอันนี้ทำแยกน่าจะง่ายกว่านะคะอ่ะเจ็ดกับแปดเรามาดูที่รอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะผลออกหกสองสี่หนึ่งหกอ่ะรอบนี้หลุดอีกนะคะ อันนี้ถ้าสมมติหลุดสองรอบถ้าด้านบนเดินดีอยู่อย่างนี้หลุดหลุดสองนี้ก็ยังไปต่อได้นะคะ ถ้าด้านบนแบบหลุดหนึ่งหลุดสองมาแล้วเนี่ยจะมาหลุดสองรอบซ้อนอย่างนี้เราก็เปลี่ยนสูตรเลยนะคะอ่ะเราก็ไปเล่น ทำเหมือนเดิมอีกรอบนะคะ สองบวกสี่ หรือว่าทุกคนชะลอก็ได้อ่ะรอบนี้ดูว่ามันหลุดสองรอบแล้วอีกรอบหนึ่งอ่ะก็ทำสูตรเดิมไว้อย่างนี้แต่ว่าอย่าเพิ่งกดเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูว่ามันจะเข้าอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ save ตัวเองด้วยนะคะถ้าสมมติว่า เล่นปุ๊บ แล้วมันไม่เข้านะคะเราก็หยุดเล่นแล้วก็เปลี่ยนสูตรไปแต่ถ้าดูรอบถัดไปแล้วที่มัน เรากลัวที่จะเสียไปสามรอบใช่ไหมแล้วก็ต้องดูก่อนนะคะเผื่อเข้าก็เล่นต่อนะคะ สี่บวกสองเท่ากับหกนะคะหกนับเพิ่มหนึ่งก็เป็นหกเจ็ดนำหกกับเจ็ดนะคะไปรูดนะคะในรอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรอบหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดผลออกสี่เจ็ดเจ็ดสี่หกนะคะ นี่เข้าเด้งเลยนะคะหนึ่งสองสามสามเด้งเนาะ สามเด้งอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าสามเด้งนี้ก็บวกไปเก้าสิบก็บวกหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่อย่างนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ ก็เข้าเด้งไปแบบนี้นะ เข้าสามเด้งเนาะ เจ็ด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  อืม รอบที่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ เอานำมาหาเจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่นำเลขท้ายไปบวกเพิ่มคือเป็นสี่แล้วก็ห้านะคะ แล้วก็นำสี่ห้าไปรูดนะคะ รอบที่ร้อยยี่สิบแปดผลออกหกสี่สามเก้าเจ็ดนี่นะคะ สี่ สี่เข้าแล้วก็บวกสิบสี่นะคะ เพราะว่าเรารูดสี่ไปอันนี้ อืม อันนี้ไม่เข้าเนาะ อ่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ สิบบนบวกหน่วยบนเท่ากับ เจ็ด เจ็ดบวกเพิ่มไปหนึ่งก็เป็นแปด เรานำเจ็ดกับแปดไปรูดรอบหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าผลออก สี่เจ็ดหนึ่งเก้าแปด สี่เจ็ดหนึ่งเก้าแปด นี่เข้าสองเด้งบนล่างเลยค่ะ นี่ สองเด้งแบบนี้ก็บวกไปหนึ่งร้อยสี่บาทอย่างนี้นะคะ อ่ะ บวกไปหนึ่งร้อยสี่บาท อ่า แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะ สูตรห้านาทีมันจะไหลอยู่ประมาณสิบถึงสิบห้ารอบหรือ อ่า ถึงยี่สิบรอบเลยนะคะ หรือว่ามากกว่านั้นแต่ เรานำมาแค่ เกือบยี่สิบรอบมั้ง ประมาณสิบแปด สิบเก้ารอบนะคะทุกคน อืม ไป ทุกห้านาทีผลจะออก ทุกห้านาทีผลออกนะคะ มันจะเร็วหน่อยนะคะ แต่สูตรเราทำไม่ยาก เราเห็นเลข เลขผลออกมาแบบนี้ปุ๊บเราบวกเลยแล้วก็เล่นเลยนะคะ แต่ต้องเทสก่อนนะ อย่า อย่าเพิ่งไปเล่นนะ <laughs> ต้องเทสก่อน เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะคะ แปด แล้วก็เก้าอย่างนี้เนาะ แปด เก้า อ่า รอบที่สามสิบผลออก เจ็ด แปด หนึ่ง หก เจ็ด นี่ แปด เข้านะคะ บวกสิบสี่ อืม ไปต่อ แปด บวกหนึ่ง เท่ากับ อันนี้ยังไหลดีอยู่นะคะ แปด บวกหนึ่ง เท่ากับเก้า เก้า กับศูนย์เนาะ ผลออกสาม หนึ่ง สาม อ่า ผลรอบที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ผลออกเก้า ศูนย์ สี่ สอง ห้า นะคะ ศูนย์ อ่า เก้านี้ไปวิ่งนะคะ ศูนย์เข้านะคะ บวกสิบสี่บาทนะคะ อ่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ศูนย์บวกสี่ เท่ากับสี่ สี่นับเพิ่มหนึ่งก็เป็นห้า สี่กับห้านะคะ รอบนี้ ผลออกสี่ แปด แปด เก้า เจ็ด นะคะ อันนี้สี่ไปวิ่งนะคะ อันนี้ลบเจ็ดสิบหกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นวิ่ง เราเล่นรูดสิบเก้าประตูนะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะ รอบที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนำมาหารอบที่หนึ่งร้อยสามสิบสามนะคะแปดบวกแปดเท่ากับสิบหกนี้นะคะ สิบหกก็หก เจ็ดเนาะหกเจ็ดอย่างนี้ค่ะรอบนี้ผลออกห้าหกหกสองห้านะคะหกนี่เข้าสองเด้ง หกเข้าสองเด้งก็บวกไปหนึ่งร้อยสี่บาทอย่างนี้นะคะหนึ่งร้อยสี่บาทอ่ะรอบที่หนึ่งร้อยสามสิบสามอ่ะนำมาหาเลยค่ะ เป็นสิบสอง หกบวกหกเป็นสิบสองใช้สองแล้วก็บวกเพิ่มหนึ่งเป็นสาม อ่าผลออก ผลรอบหนึ่งร้อยสามสิบสี่ผลออกศูนย์หนึ่งสามห้าศูนย์นะคะสามนะคะมีสามนี่บวกไปสิบสี่บาทอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ทำต่อนะคะ แอดนำมาให้ดูเท่าหน้ากระดาษหนึ่งเลยนะคะ อ่า ดูพร้อมกันไปยาวๆเลยนะคะจะได้ดู ด้วยว่าเวลาสูตรมาอย่างนี้เราควรทำยังไงนะคะอ่ะสี่ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกเพิ่มหนึ่งก็เป็นสี่กับห้านะคะรอบที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าผลออกศูนย์ห้าห้าหกสี่นะคะเราเล่นสี่กับห้าไปนี่ค่ะ สามเด้งอีกเหมือนเดิมสามเด้งก็บวกหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทอย่างนี้นะคะ อ่า ต่อไปห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะคะใช้เลขหลังคือศูนย์เพิ่มไปหนึ่งคือศูนย์กับหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยสามสิบหกผลออกสี่ศูนย์หกแปดสามนะคะศูนย์เข้านะคะนี่ บวกสิบสี่นะคะ อ่ะ ต่อไป ร้อยสามสิบเจ็ดหารอบร้อยสามสิบเจ็ดเนาะศูนย์บวกหก เท่ากับหก หกนับเพิ่มหนึ่งเป็นหกเจ็ดอย่างนี้นะคะหกเจ็ดรอบนี้ หกเข้านะคะนี่ หกเข้าเจ็ดนี่วิ่งนะคะ สองเด้งนะคะบวกหนึ่งร้อยสี่บาท แบบนี้นะคะ นี่ หนึ่งร้อยสี่บาท ทั้งหมดที่เราเล่นมีทั้งหมดกี่รอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ทั้งหมดสิบแปดรอบนะคะหลุดไปทั้งหมดหนึ่ง หลุดไปทั้งหมดสามรอบเข้าสิบห้ารอบนะคะทุกคนก็ไปคิดกำไรดูนะคะนี่ก็คือทุน เล่นหนึ่งบาททุนเจ็ดสิบหกบาทต่อรอบนะคะอันนี้ก็คือบวกก็คือกำไรลบก็คือเสียนะคะ น่าจะได้กำไรเยอะอยู่นะคะ ลองไปคิดนะคะแอดเครื่องคิดเลขแอดหายนะคะอันนี้ให้ทุกคนไปคิดดูนะคะ สูตรนี้แอดว่าเดินดีมากหลุดแค่รอบสองรอบ แล้วมันเดินดีไงคะห้านาทีออกห้านาทีออกอย่างเงี้ย ถ้าใครมีทุนหนาหน่อยก็บวกเพิ่มได้ นะคะแต่ว่าถ้าใคร มีงบน้อยนะคะก็เล่นงบน้อยไปก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเยอะนะคะจะได้ไม่เจ็บนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปถึงตอนนี้นะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ